สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้รถทุกคันจอดนิ่งครับ รถบ่าวต้น รถบ่าวนนท์ การชัยครับ รถแม่พญาครับ ผอ.พีท รถคำมอด อันนี้ทีมงานรถประดับครับ จอดอยู่โซนทางนี้ ยับไปทางนี้เป็นรถบัสครับ รถบัสเข้ามาจอดอยู่หม่องนี้ ทีมงานอยู่นี่หมดสุคันครับ พร้อมด้วยลูกๆหลานๆครับ เสื้อผ้าหน้าแพรได้เวลาตาก ได้เวลานอน ห้วยหลวงพ่อ คือมานอนอยู่นี่ กุฏิอยู่ไส
โอ้ย เนี่ย กุฏิเปิดหน้าต่างอยู่
<laughs> กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้ว
กินแล้ว
พ่อกันใช้ไป พาไปพิจารณาอาหารเช้าตัวเช้า
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นหมานมาแล้วว่า
หมานตัวได้ 3-4 หมื่นพุ่นน่ะ ปอบเฒ่าน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้
ก็ติดเงินสด
ก็นั่นแหล้ว ก็เว้าเรื่องเงินสดแหล้ว เออ โพดโพ โพดคักโพดแน่ว่า
ซั่นกินหน่อยโพดซั่น
เจ้ากินหยังแน่จังว่าซั่น
แล้วของสามอย่าง
นี่ พาไปเลี้ยงสั่งยอมๆติ
เออ นี่ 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 อยู่นี่ร้านนี้แน่ เราถามว่าวันนี้กินข้าวบ่ บ่นี่ร้านตามสั่ง
นี่ เดี๋ยวเราลุกขึ้นมาบ่ายๆว่าสิชวนเราไปอัน ตลาดมหาชัยหาแนวมากินแลงเนาะ
ซื้อ ครับคนเลย
ซื้อปลาหมึก ซื้อกุ้ง ซื้อหยังมา
แล้วนี่ผมอยากได้อันนี้ แต่ว่ามันสิเก็บไว้ได้บ่ดอกอยากได้ปลาหมึกแห้งไปฝากพี่น้อง
อิหยัง เอาปลาหมึกแห้งมันสิเก็บบ่ได้
กินสิออกแล้วพอ ตัวสิไว้ไปวัน วันที่ 21 ก็ไปแล้วเด้ล่ะ แถวนางรอง เฮาไปเล่นอยู่นางรอง
เอาใส่รถบ่ได้ มาเอามายัดใส่รถข่อยก็ได้ มาฝากรถข่อยไปก็ได้ เออ
ปลาหมึกกล้วยแม่ไปอันทอดกินเอา
แห้งใส่ถุงไว้นั่นน่ะ
ใส่ถุง
เออ เอามาฝากนำข่อยก็ได้ ตู้ค้าง
ผมก็มักเนี่ยไปทอด
เออ
ยามเฮาไปอะ ไปรับเศษพระคือเสียบแต่ว่าเขาว่า
เอามากินเดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใดวะที
มันหมดมันหยังเลย
เออ เอารถใส่ถุงมา เดี๋ยวมาฝากเอานำข่อยก็ได้
สิไปสิ สิพากันไปสิ
เว้ากันแล้ว แต่ว่ามันยังไงฮอดยามแล้วสิลุกบ่ เอาเสาวัดเสาว่ามาใส่ไทยบ้านเอามาถวายติ
แล้วเพิ่นแพ็คไว้ดีๆ เออ เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นนาบเอาไม้
ตีชิด ตีชิดไว้ดีๆเนาะ ไม้แก่นไม้นั่นในเมือง เอ้า
เสาศาลาวัด
ก็เลยตนพี่น้องหลวงพ่อ สงสัยทางพุ่นเป็นงานก็เลยบ่มีหม่องอยู่ติ
มีหม่องอยู่แล้วมานี่อยู่นี่
อันนี้ก็เป็นอีกศาลาหนึ่งตัวนี้ โอ้ มีแต่ศาลา
เปิดแฮง เปิดแฮงโพด งานศพก็ได้
บ่แม่นเขาเจ้าสิอันกำลังสิยู้เข้าเตาติ มื้อนี้ล่ะเนาะ
เตรียม
สวดมนต์มาแต่เช้าเด้ ไปแต่เก็บกะละพึกแต่แม่เฮาไปหลวงพ่อเฮา มันคือบ้านเฮาบ่ติ เอา นอนพักผ่อนก่อนเฮา รถพอวันพี่น้องนี่ นอนอยู่ทางข้างนี่ ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชาย ป๊าดทีมงานแอดมินบ่ตายเหรอติสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้หยังมาฝากกัน
ปลาทูตำมะโค
ปลาทูอีกแล้ว ครับนี่ปลาทูปลาทูทอดติ วันเดี๋ยวขอกินน้ำทั้งนี้แล้วสันไก่มาหิวน้ำแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วก็พากันแยกย้ายกันไปรับไปนอนเดี๋ยวบัดนี้ พากันได้น้ำแข็งมาแต่ไส ไสร้านนี้ติ ถุงกอกติ เออ นี่น้อย10 บาท 17 ก้อน นี่ มันแบตเตอรี่มันใส่ดีๆอยู่ว่าสิ ผมว่ามันได้อยู่ได้หมอนั่นก็ว่ามันนั่นมันเป็นย้อนขวมันหลวมมือซื้อว่าซั่น เออ ลองกระตุ้นเบิ่งว่าติ บัดเฮาเว้าเรื่องเปลี่ยนเทิร์นบัดเว้า นั่นบัดเฮาสิบ่เปลี่ยนบัดคิดขึ้นราคาหนึงอีกไหม แต่ว่าที่มันบอกกันมันมาส่งแล้วมันบวกอีก200อะ
ครับบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวจะน่าเดี๋ยวผมไปให้ปลา
พี่บ้าเอ้ยสำหรับกูซื้อแบตเตอรี่เจ้าของกันดอก เปลี่ยนหัวขวใหม่เลยขนาดหัวขว100เนี่ยคันซื้ออยู่บ้านของบ่อน10 บาทนี่ติ ขวแบตเตอรี่ โอ้เสียเปรียบ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ฮะ
30ก็ได้ละ30 35
100เหรอเอาหมู่บ้านเนี่ย ขวเดียวน่ะ เอาว่ากูมีเงินติสาธุแต่ดอก ทีมงานลูกเต่าตื่นแล้วพี่น้อง ผู้ใดว่าท่านได้ใส่ประคำเชียงล้างมาเอาน้ำพอเด้อ ใส่ เสียกผูกฝ่ายผูกแขนเด้อลูกผู้ใดว่าท่านได้ นอนต้องเฮาบัดนี้เอาแรง เพื่อเดินทางขอบคุณครับจักมันอย่างนี้เราคนโชคดี ย่างไกลมากก็ได้เงินเลยพี่น้อง งานปะ ไป <laughs> กุ้งคณะเห็นนั่นเขามาขายอันน้ำแข็งอันควักจักทงได้ละ นี่เขาเรียนไกลมานี่วะ
รู้ว่าโทรสั่งบ่
โทรสั่งเห็นจักถงเนี่ยมัน เอามาปั่นกันอยู่นี่ละเฮาไปเดี๋ยวพอใจเอง เป็นไปได้อยากได้บดเด้อกุ้ง อยู่นี่10 บาทนับได้17ก้อนมา หม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องสลับซับซ้อน ซับซ้อนซ่อนเงียน
ไปใส่รองเท้าเบิ่งแล้ว
โอ้ลูกชายกูตื่นแล้ววะกินไปละข้าวพอ
กินแล้ว
ได้หยังกิน
ข้าวคั่ว
เอาได้ต้มปลาทูได้ไปไหน
อิหยังก็ ถูอยู่กว่าเด้ไปตักไหม กินแล้วพอดีว่ายังตักมา
นี่
โอ้ยังหลายอยู่กว่าน่ะ
ไม่ติ้งดิ
ตักมาให้แล้วนี่
หืม เอาผู้เอาเงินบ่เรียกเวลาเนี่ยก็เอาอยู่เนาะ เออ เอาอย่างเดียววะ ในวันหยุดมาได้ก็วันเดินทางอยู่ตัวนี่
หามือว่างยากอยู่
เออ มื้อนี้เต็มๆเลยวะดิ ห่วยส่งหยังเนี่ย ส่งสะกิดใจสาวบ่
แม่นครับเอาแต่คิดแม่
สาวสะกิดแม่แม่แลนแม่แลนมาติ
อะไรมา
<laughs> เออ ทีมแอดมินนี่มันไต่คือหยังเหรอ มันคือจัง
ปกติไม่ติดในรถแดดๆอ่ะ
นั่นเดียว พัดลมกับว่าเสียไหมเพราะมัน
เปิดกระจกมาล่ะ
จักเดียวไว้พวกนี้ไปเบิ่งมันกองกันแล้วติสิเนาะ มี จนว่าบายแล้วแหม่ เจ้าได้หยังคุณแม่
เตรียมไว้มื้อแลง
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ถ้าว่าอ่อมมันคือสิบ่เข้ากับอัน ข้าวเราแท้
มันสิ
สิต้มจับฉ่ายไปบ่
เขา เออเป็นแกงเป็นผัดไทยออกหวานๆเนี่ยแต่มันยังสิกินง่าย
เออต้มจับฉ่ายไปจั่งซี้
แกงส้มไหมนั่นไหมแม่
บ่มันมีไก่มันแกงส้มบ่ได้แหล้ว
อยากได้แบบ ส้มๆออกเคยจากน้ำแปะซะเนี่ยกินคือ
ส้มๆหวานๆมันมีไก่ก็สิได้จับฉ่ายล่ะคือ
สิเออคือสิ มีแห้งลิ้นแต่ซั่นเด้ สดเข้าไปมีหวานแหน่ส้มน้ำเถอะเนาะ ไป บ้านปลาช็อกเกอร์มาแกงนั่นเถอะปลาเฮาปะ แกงส้ม เออโอ้ติดใจช็อกเกอร์แล้ววะ
มันมีเนื้อมันเหลืออยู่นะครับ
ฮะ
เนื้อมันได้อยู่ครับ เนื้อปลา
เนื้อปลาช็อกเกอร์ออกมาแล้วต้อง ต้มมัน
แซ่บกว่าเนี่ยบ่พอได้พออีหลี
ต้องผัด แม่น
เล่ไว้เนื้อมันแน่น
เออ
แซ่บกว่าเนี่ยบ่พอหมดเด้อ แต่ว่าต้องตัวใหญ่เลยถ้าตัวน้อยมันไม่ต้องกินต้องรุ่นนี่รุ่นแขนโป้ง
โอ้ยมันก็มีเนี่ยอยู่
ต้องรุ่นนี้ครับ
ซ้ำหางแหลมมันน่ะเนาะ
มันอยู่มองดูหลังนี่แต่ว่าไข่มันกินหลายเมา
เออ
ไข่มันเนี่ยกินได้หลายบ่ค่อยกินมาแล้ว
<laughs>
แต่เนื้อมันแน่น
แซ่บไปเลยมื้อนี้กินกับข้าวหมอดโอ้
ดังไฟ
ยำมุบมับเลย
ดังไฟดังไฟขันตัวใหญ่โยน
โยนโยนโยน
เฒ่าเจ้าดื่มน้ำบ่
ใส่ไฟเลย ให้มันดำว่ะ
แกะออกมาเนื้อขาวจั๊วะ
ชาไข่มุก
ดำปื้อๆวันดีเอาออกมาแกะออก
ฮะ คลิปนี้ไว้สมีสักก้อนพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องมาขอเลี้ยง ชาไข่มุก ง่าย เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องท่าน